สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ซ้อแตนจะมาแนะนำสร้อยคอทองน้ำหนัก หนึ่ง บาทลายคั่นโอ่งให้ทุกคนดูในบางลายนะคะ โดยลายที่เลือกมาในวันนี้นะคะ เป็นลายขายดีลายใหม่ค่ะ แบบนี้ค่ะ โซ่คั่นโอ่งนะคะ เดี๋ยวซ้อแตนมาใส่ให้ดูขนาดค่ะ อันนี้ขนาดสวมหัวนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ที่ขายดีเพราะว่าลายนะคะ มีความใหญ่ในระดับหนึ่งนะคะ นอกจากลายโซ่คั่นโอ่งนะคะ เบนคั่นโอ่งสวยๆนะคะ ที่ขายได้ตลอดกาลนะคะ มีโอ่งให้เลือกสามแบบนะตอนนี้นะคะ จะมีพิกุลคั่นโอ่งสองโอ่งนะคะ แล้วก็โอ่งเดี่ยวค่ะ กับโอ่งสามโอ่งค่ะ ซ้อแตนขอเปลี่ยนขนาดให้ดูนะคะ ซ้อแตนชอบใส่แบบขนาดแกะตะขอสั้นมากกว่านะคะ และนี่นะคะใส่เทียบให้ดูสองลายคั่นโอ่งค่ะ มีลายเบนซ์กับลายโซ่นะคะ จะเห็นได้ว่าขนาดแกะตะขอนะคะ คือสวมหัวไม่ได้เนี่ย จะมีขนาดความยาวที่เหมาะกับซ้อแตนมากกว่าแบบสวมหัวเลยนะคะ เพราะแบบสวมหัวเนี่ยความยาวมันยาวเกินไปค่ะ และถ้าหากเราอ้างอิงราคาขายทองคำแท่งวันนี้นะคะ วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขายออกทองคำแท่งนะคะ ตอนนี้อยู่ที่บาทละ สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท สร้อยทองรูปพรรณแบบนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันหกร้อย บาทค่ะ